อันนี้ก็คือจะเป็นการรีวิวตัวเป้อุ้มเด็ก i-mama จากร้าน 38 baby นะคะ ตัวกล่องที่ลูกค้าได้ก็จะเป็นอย่างนี้เลย แต่ว่าตอนจัดส่งเนี่ยทางร้านจะทำการห่อด้วยกระดาษสีน้ำตาลไปให้อีกชั้นหนึ่ง ตัวเป้อุ้มเด็ก i-mama ของทางร้านเนี่ยจะมีขายด้วยกันทั้งหมด 3 สีด้วยกันก็คือสีแดง สีเทา แล้วก็สีดำนะคะ ส่วนตัวที่จะมาแกะรีวิวให้ดูวันนี้ก็คือจะเป็นตัวเป้อุ้มเด็กสีแดง ข้างในกล่องเนี่ย สิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็จะมีตัวเป้อุ้มเด็ก ซึ่งประกอบไปด้วย กัน2ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกส่วนที่1ก็จะเป็นตัว เป้ ตัวเป้เนี่ยก็คือจะมีเป็นกระเป๋าด้านหน้าสามารถใส่ของได้ แล้วก็จะมีเป็น ตัวผ้าบังแดด กันลูกน้อย ร้อนนะคะ แล้วก็ส่วนที่2ของตัวเป้เนี่ย ก็จะเป็นตัว hip seat hip seat เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่จะประกอบกับตัวเป้เพื่อให้ ตัวเด็กนั่ง อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเป้ อันนี้ไว้สำหรับ รัดเอวคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้แบบนั่งได้แน่นหนามากขึ้น ทีนี้มาถึง วิธีการประกอบตัว เป้และตัว hip seat นะคะ ตัวเป้อุ้มเด็กของ i-mama เนี่ยจะมีระบบล็อกก็คือเป็นตัวระบบซิป แล้วก็จะมี แบ็คล็อกอีกชั้นหนึ่งกันหลุด วิธีการประกอบก็คือ ให้ลูกค้านะคะ ดันตัวซิปล็อกเข้าไปอย่างนี้ ให้มันต่อกัน จนสุดนะคะ จากนั้น ทำการรูดซิป มันจะแน่นนิดนึง รูดไปจนสุด พอรูดสุดแล้วเนี่ยให้ทำการปิดแบ็คตรงนี้เพื่อเป็นการล็อกซิป ตัวนี้ไม่ให้เลื่อนกลับนะคะ อย่างนี้ก็เป็นอันเรียบร้อย ก็จะได้เป็นตัวเป้อุ้มที่มีลักษณะเป็น อย่างนี้ ทีนี้มาดูตรง ส่วนของเนื้อผ้านะคะ อันนี้คือจะเป็นเนื้อผ้าแล้วก็วัสดุของตัวเป้ ก็ค่อนข้างหนา แล้วก็อันนี้จะเป็นระบบตัวล็อก ก็คือถ้าลูกค้าปลดอย่างนี้เนี่ยจะปลดไม่ออก จำเป็นจะต้องกดตรงนี้ด้วย แล้วก็ค่อยปลดนะคะ ถึงจะปลดออก ส่วนช่องกระเป๋าด้านหน้าเนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีเป็นช่องสามารถเก็บของได้ แล้วก็ ตัวนี้ กระเป๋าด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ข้างใน สามารถใส่ของได้เหมือนกัน อาจจะใส่เป็นผ้าซับน้ำลาย ผ้าอ้อมหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ตัวนี้ถ้า ตอนอุ้มอยู่แล้วลูกร้องก็สามารถที่จะถอดกระเป๋าข้างหน้าออก เพื่อที่จะระบายอากาศได้นะคะ ก็คือแค่รูดซิปแล้วก็ ดันออกมา นี่ก็จะเป็นช่องระบายอากาศแบบนี้